เอาแล้วครับผมก็สวัสดีคนดูทุกคนผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Top C โฟร์ นะครับ โอเคฮะเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมา ขุด เหล็กกันนะครับผมไปเหมืองเหล็กกันนะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่เส้นทางหิมะนะครับผมคือผมจะใช้ที่นี่เนี่ยเป็นจุดพักของนะครับผมคือว่าถ้าเราเดินจากบ้านไปเนี่ย ไปที่เหมืองเหล็กเนี่ยเราไม่สามารถเดินไปได้นะครับเราต้องขี่ม้าเท่านั้นซึ่ง เราสายฟรีครับผมเราจะไม่ทำอย่างนั้นแน่นอนเพราะมันเปลือง energy มากๆครับผมแล้วก็เปลืองข้าวที่เอาไว้ให้ม้าด้วยนะครับผมเปลืองพลังงานม้าด้วยผมก็เลยแบบเดินมาที่ตรงนี้แทนนะครับเส้นทางหิมะแล้วก็มารอตรงนี้เพื่อจะเอาของมาฝากมาเก็บตรงนี้แล้วก็วิ่งไปวิ่งกลับระหว่างเส้นทางหิมะกับเหมืองเหล็กนะครับผมมันจะได้ประหยัด energy มากกว่านะครับผมเมื่อกี้ใช้ energy นิดเดียวเองเห็นไหม เออแล้วแบบมาพักของมาแล้วเราค่อยแบบขนกลับขนกลับงี้ก็ได้นะครับผม สำหรับคนที่แบบไม่ค่อยมีเวลาเล่นอย่างผมด้วยเนาะเออผมก็ไม่ค่อยได้มีเวลาเล่นนะครับก็คือแบบเข้ามาฟาร์มของเสร็จแล้วก็ใช้ใช้เส้นทางหิมะเป็นจุดพักของเสร็จแล้วก็ขนของกลับที่หลังนะครับผม โอเคมาเริ่มกัน ผมก็ได้มาฟาร์มก่อนหน้านั้นแล้วนะครับได้มาฟาร์มนอกรอบไปแล้วนะครับเพื่อมาดูว่าเออมันมันเปลี่ยนแปลงอะไรไปไหมก็สรุปคือสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยคือ บอทมันฉลาดกว่าเดิมเว้ยคือแบบเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ผมมาฟาร์มใช่ปะมันก็จะแบบ มันไม่ได้ฉลาดอย่างเงี้ยคือแบบนิดเดียวมันก็ไม่เห็นอะแต่อันนี้คือแบบนิดเดียวมันก็เห็นแค่หางตาแม่งก็เห็นแล้ว <laughs> เออผมก็เลยแบบเออมันก็ลำบากขึ้นมาหน่อยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือบอทมันจะลุมลุมได้ง่ายมากๆเนี่ย เห็นปะวันนี้ก็เห็นแหละ แค่นี้มันก็เห็นแล้วเว้ย แล้วก็ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นปะยังไม่ทันไรเลยแม่งเห็นแหละ โคตรไวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราจะอยู่ในหน้ากระเป๋านานๆไม่ได้นะครับผมเพราะว่าบอทแม่งสปอต spawn เร็วมาก ก็คือแป๊บๆนับหนึ่งถึงสิบแม่งก็มาแล้วอะมัน spawn แบบสุ่ม spawn นะสุ่มเกิดเนี่ยมันเกิดเร็วมากเลย rate เกิดมันเร็วมากดูดิเนี่ยแป๊บเดียวมันก็วิ่งมาแล้วเว้ยไม่รู้มาจากไหน โคตรเร็วอะ อืมแล้วก็ถามว่าฟาร์มยากไหมไม่ยากนะสำหรับผมผมถือว่ามันไม่ยากฟาร์มไม่ยากแต่แค่แบบ เหนื่อยหน่อยเหนื่อยเหนื่อยกว่าเดิมอะเหนื่อยกว่าเดิม เออ เนี่ยไม่ยากนะฮะ เลือดโจรก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมก็ประมาณหลักหลักเต็มที่ประมาณพัน พันกว่านะครับผมอืมพันห้าพันสองประมาณนั้น ส่วนลูกกระจอกก็ไม่เท่าไหร่ฮะ อาวุธประมาณ damage สามร้อยสองร้อยก็มาฟาร์มได้นะฮะนี่เห็นปะแป๊บเดียวมาเป็นฝูงเห็นปะ โอ้โห แล้วเมื่อเมื่อก่อนเนี่ย อ่าบอสโจรมันจะยืนไม่ตรงกันนะมันจะห่างๆกันนะครับผมแล้วก็ตอนแต่ว่าตอนนี้คือแบบมันอยู่กันเป็นกลุ่มนะ แต่ปั๊มยามันจะตายหายแล้ว นี่ดูดิโอ้โหเป็นฝูงอะ โอ้โห อย่างกับแมลง ดูโอ้โห damage ที่มันยิงยิงเสร็จแล้วอะ โดนทีละสองร้อยสองร้อยอะ หลบก่อนครับผม อาตีให้โดนดิอ่ะตีให้โดนดิอ่ะ <laughs> เล่นนิดนึงครับผมอย่าเล่นมากเดี๋ยวตายห่า จุกครับผมจุกไอ้นี่ไม่มีปัญหาไอ้ตัวคอร์สเนี่ยกระจอกมากเลยแต่ตัวอื่นเนี่ยปืนอะไอ้ตัวที่มีปืนอะ โอ้ลำบากมากเลยยิงแล้วยิงโคตรไกลเลย โอเค แล้วก็ ผ้าสีไอ้ผ้าสีฟ้าที่ผมจำไม่ได้ว่ามัน drop หรือเปล่า น่าจะ drop บาง patch เก่าๆอ่ะ patch เก่าๆน่าจะ drop นะ ถ้าจะไม่ผิด เออ มัน drop ให้อยู่ แต่รู้สึกว่ามันจะ drop เยอะกว่าเดิมนะ ไอ้พวกผ้าพวกเนี้ย แล้วก็ patch เก่าๆเนี่ยคือแบบมาทุกครั้งกระเป๋าจะเต็มทุกครั้งเลยเว้ย แต่ว่า patch ใหม่เนี่ยกระเป๋าไม่เต็มเว้ย <laughs> เออกระเป๋าไม่เต็ม ถึงมันมันจะ drop ของดีก็จริงนะ drop ของดีก็จริง แต่ว่า แต่ว่ากระเป๋ามันไม่เต็ม มันจะไม่ drop ของกะโหลกกะลาเยอะเกินไปอ่ะทีเนี้ย เอาจากความรู้สึกนะ จากความรู้สึกผมเอง แล้วก็ มีอะไรเปลี่ยนแปลงอีกวะ ก็ ไม่มีนะ ไม่มี ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วนอกจากความโหดของบอทแล้วก็การ spawn ของบอทมันจะ spawn ถี่ขึ้น spawn ได้เร็วขึ้น เออแค่นั้นแหละ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ เนี่ยเห็นปะ อันนี้ อันนี้จังหวะที่มันหันมาเอง อันนี้ไม่ไม่เท่าไหร่ แต่ว่าตัวอื่นอะแบบบางทีอยู่อีกฟากหนึ่งของกำแพงก็เห็นเราเฉยเว้ย เออเนี่ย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  ระยะนี้ก็เห็นแล้วอะ ปกตินี่คือเราจะย่องไปตีมันได้เว้ย แต่เดี๋ยวนี้ไม่ไม่แทบจะไม่ได้แล้ว นอกจากมันจะ นอกจากเราจะอยู่ข้างหลังมันจริงๆอะ โอเค เคลียร์ตรงนี้ก่อน <laughs> เนี่ย มา มาแล้ว มาแล้ว มากันเป็นฝูง แต่ข้างไอ้พวกข้างในยังไม่เห็นเว้ย อืม ปั๊มยาก่อนได้ตาย ไอ้ตัวนี้ไม่มีปัญหาเคลียร์ง่าย ถึงจะถึง เอช พี มันจะเยอะก็เหอะ ไม่มีปัญหามันเดินช้า โอเค กินก่อน มีถ่านด้วย มีหินทราย ถ่านที่เมื่อก่อนมีป่าวะ เออเออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มันที่มันเกิดขึ้นมาคือ หินแกรนิต หินแกรนิตป่าวะ ไอ้ก้อนใหญ่ๆอ่ะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึง น่าจะใช่นะ ถ้าจำชื่อไม่ผิดนะ หินแกรนิต มัน drop ด้วยเว้ย ปกติมันไม่ drop ในนี้นะ เออ patch เก่าๆมันจะไม่ drop แต่เดี๋ยวนี้รู้สึกมันมัน drop แล้ว มัน drop ใครทำอะไรล้มวะ <laughs> ข้างบ้านครับผม ข้างบ้าน เพื่อนบ้านทำน้ำปลาล้มเมื่อกี้ โอเค กิน กินเข้าไป ประหยัดพื้นที่ด้วยฮะ เพิ่ม เอช พี ด้วย โอเค หมดยังวะ น่าจะหมดแล้วมั้ง อืม เอ้ย เอ้ย นี่ ผมอยากจะรู้ อืม ที่อื่นของมันไม่ดีอะ แต่ตรงนี้ มันจะดีป่าวะ ไม่อยากเสี่ยงอะ อ่ะ แต่ว่าผมมีไดนาไมต์อยู่อะ ผมต้องการเก็บไดนาไมต์ไว้ถล่มบ้านบอทอะ เอาไงดีวะ อืม อ่ะ เอา เอา ทำให้ทุกคนดูก่อนดีกว่า เออ ผมลองให้ทุกคนดูเองอะ ถือว่าเป็นการทดลองไปด้วยอะ สละเลยลูกหนึ่ง มาดูกันว่าของข้างในดีเปล่า อ่า ดูดิ ถ้าของไม่ดีผมไม่ทำอีกนะ ถ้าถ้าของไม่ดีมาฟาร์มข้างหน้าผมจะไม่เปิดอีกอะเปลืองไดนาไมต์ พาม ได้เหล็กมาสิบก้อน ได้พิมพ์เขียวอีก เอ้ย โอ้โห นี่นี่เนี่ยปะอยู่หน้าเมนูนานไม่ได้เลยอะแบบ เข้ากระเป๋านานไม่ได้ แล้วเปิดกล่องนานไม่ได้เลย นั่งอยู่ดีก็วิ่งมาเห็นไหม ได้อะไร เอามา มา มาอย่างเงี้ย อันนี้ไอ้โจรพเนจร ไอ้พเนจรนี่ โอเค เออ แล้วก็มีไม้เมเปิล drop ด้วยนะ เออ ผมมาฟาร์มครั้งแรกมีไม้เมเปิลด้วย เดี๋ยวรูปให้ดู ครับผม ไม้เมเปิลแบบของดีมาก มาครั้งแรกอะ แต่ครั้งต่อไปก็เกลือ เกลือบรรลมเลย โอเคแหละ น่าจะหมดแล้วมั้ง น่าจะไม่มี โอ้โห มีว่ะ หนูก็หมดแล้ว เติมยารอเลยครับผม เตรียมตัว ค่อยๆย่องครับผม ค่อยๆย่อง <laughs> ดูดิ มันเห็นแล้วอะ อะไรวะ จะย่องมาตีข้างหลังมันหน่อย อ่า เห็นป่ะ โอ้โห ชิบหาย มึงคนปะเนี่ยฮะ มึงมีตาที่สามเหรอฮะ มีตาที่สามเหรอฮะ มึงคนปะเนี่ย มึงไม่ใช่คนแล้ว มาดูฝั่งนี้ โอ้โห มงกุฎบานเลย ลงมาก่อน มาเช็คฝั่งนี้ก่อนดีกว่า ฝั่งนี้มี นี่ เปิดก่อนเลย โอ้ ตอนนี้ ตอนนี้ก็ เอ่อ เล็บ เล็บหมีกับเล็บหมาป่าเนี่ยเยอะแล้ว เดี๋ยวผมจะต้องไปแลกของแล้ว เดี๋ยวผมอัดคลิปให้ดูแล้วกันว่าแลกของบรรยากาศการแลกของเป็นไงนะฮะ อาจจะใส่ในคลิปนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เออ แต่ถ้ามีก็คงเป็นท้ายคลิปอะ นี่อีก ฟันเขาให้ เลือดสี่ร้อยเอาอยู่วะ ดาบผม damage เท่าไหร่ damage ผมสามร้อย แต่ถ้าเกิด stealth เราจะได้คูณสองเนี่ย เออ อันนี้ก็ไม่ละ อันนี้ไม่ได้ว่ะ ห้าร้อยกว่าไม่ได้เลย เออ กินก่อน กินก่อน เพิ่มเลือดก่อน พยายามให้เต็มเข้าไว้ฮะ โอเค โอ้โห เมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้ยิง ยิงว่าวไปหน่อยครับผม ระยะไม่ถึง ไอชุดหมี อยากได้ชุดหมีเหมือนกันนะ น่ารักดีว่ะ ใส่ชุดหมี หวดให้ สบายๆนะ ฟาร์มสบายๆเลย ไม่ยากเท่าไหร่ แต่มันจะลำบากตอนที่บอท spawn เยอะนี่แหละ ปัญหา กล่องมีอะไรเอ่ย โอ้โห มีเหล้ากับเศษเหล็ก เศษเหล็กไม่เอาแล้วกันเยอะ ที่บ้านล้นหมดแล้วฮะ กล่องเบลเลอร์ เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวต้องหาเกวียนละ อันนี้ได้ที่ขุด ผมต้อง ต้องรีบ ผมว่าต้องรีบ craft เกวียนแล้ววะ ถ้าไม่มีเกวียนเนี่ย เสียดายของมาก บางทีผมเป็นคนที่ขี้เสียดายของนะ แบบไปฟาร์มที่อื่นอย่างเงี้ย แล้วของมันเยอะอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นของอากาศผมก็ชอบเก็บมา <laughs> เก็บจนบ้านเต็ม ไม่งั้นไม่ ไม่งั้นบ้านไม่รก ไม่รกขนาดนี้นะฮะ เอา ของมาเก็บไอ้นี่ เฮ้ย เฮ้ย เห็นปะ เนี่ย เผลอไม่ได้เลยพวกเนี้ย สปอนอัดกูเลย นี่ เอาดาบไปเก็บก่อน แล้วก็อันนี้เก็บด้วย ให้ช่องว่างเขาไว้ โอเคไปต่อ ดูซิ ต้องเบิกปืนแล้ววะ เบิกปืนลูกซองมาก่อนแล้วกัน อาวุธหมดแล้ว ปืนพวกนี้ก็เป็นปืนที่มันแจกมานะครับ ผมไม่ได้เติมเลยนะ ผมไม่ใช่สายเติมนะครับผม ผมก็ เข้ามา login วันไหนที่แบบทำงานเหนื่อยๆมาแต่ไม่ไม่ได้เข้ามาเล่นอย่างเงี้ยก็เข้ามา login เฉยๆรับของรางวัลฮะ ปืนพวกนี้ก็ดองไว้นานแล้ว ดูได้ปืนเหลือเท่าไหร่ นี่โอ้โหสามพันสามพันแปดเหรอเฮ้ยผมจำผิดแล้ววะเนี่ยอ๋อหมีโหนึกว่าคน ไม่นับโอ้ยหมีไม่นับหมีกูไม่นับ แถครับผมแถหน้าด้าน ไม่นับครับผมหมีไม่นับ ยิงยิงเข้าไปยิงเข้าไป เล็บมาหกโอเค กินเหล้าเลยครับผมไม่ต้องไปสนมันกินให้หมด เติมยาด้วยนี่ ปืนเหลือเท่าไหร่วะโอเค เหลืออีกเหลืออีกสามทียิงได้อีกสองครับผม เปลี่ยนเลยอ้าวอ้าวอ้าวไอ้นี่ spawn พอดีเห็นปะพอเข้าเมนูกระเป๋าชึบแม่ง spawn เลยนี่อีกสองนัดกูให้มึงเลยเอาไปเลยนี่ โอ้โห drop ของโคตรเกลือเลยมึง drop ผ้าสีฟ้ากูจะไม่ว่าสักคำเลยเนี่ย ผ้าฝ้ายอะผ้าฝ้ายแบบวะ เออจำไม่ได้ โอ้โห ตามันโคตรดีเลยนี่ยิงยัดรูครับผมยิงยัดเข้าไปยิงยัดเข้าไป ลูกซองเนี่ยผมชอบนะให้มันยืนกันเป็นกลุ่มๆอย่างเงี้ย บบีบให้มันยืนกันเป็นกลุ่มๆแล้วก็ยิง มันจะได้แบบเออมันจะได้แบบรับ damage นัดเดียวต่อนัดเงี้ยแบบ ยิงรวดไปเลยยิงสาดเข้าไปเลย ทุกตัวจะได้รับ damage หมดเลยฮะ โอ้โห drop ของอย่างเกลือ โอเค อันนี้น่าจะหมดของแท้แหละเออน่าจะไม่มี คนให้เราจัดการแล้วเอาโหวิ่งมาเฉย พูดไม่ทันขาดคำเลยโผล่มาอีกแล้วหลบ ฟันเขาให้ฟันเขาให้ โอเค ดูก่อนนี้ดิมีอะไรกินด้วยกินเข้าไปหิว โอเคได้ที่ขุดมา เออ หมดแล้วแหละ ไม่เหลือแล้ว โอเคครับผมเดี๋ยวผมไล่เก็บ ไล่เก็บของเลยดีกว่าผมไล่ความแรกเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าได้อะไรครับผม เอาแล้วครับผมแล้วนี่ก็เป็นของที่ผมได้ในรอบนี้นะครับผมปืนไม่เกี่ยวนะฮะแล้วก็ได้เหล็กมานะครับผมเหล็กก็ประมาณนี้เป็นแร่ทั้งหมดที่ผมได้มาในรอบนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นยาที่ผมเตรียมมานะฮะโอเคครับผมแล้วเดี๋ยวไปดูรอบต่อไปกันว่า รอบต่อไปเนี่ยเราจะได้อะไรนะผมเดี๋ยวผมเอาของมาเก็บที่นี่ก่อนที่เส้นทางหิมะก่อนนะครับผม โอเคครับมารอบที่สองครับผมมาดูกันว่ารอบนี้เดี๋ยวเราจะได้อะไรนะครับผม โอเคไปดูกันเลย ผมเอาของไปเก็บเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ถ้าจะให้แบบไปกลับไปกลับเนี่ยมันก็ไม่ไหวไงเออก็เลยแบบใช้วิธีนี้ดีกว่านะครับเอาของมาเก็บไว้เอาของไปพักก่อนนะฮะ ใครมาขายถั่วต้มมันต้มแถวดีวะ โอ้ย เอาซะหิวเลยเนี่ยโอเคมีรอบนี้มี quest มาโอเคเก็บเชือกมาก่อนรอบนี้มี quest ของรางวัลก็มีมีแค่เหล็กกับมีแค่เหล็กกับ เอ็กซ์ พี ที่ดี อาหารผมไม่ต้องการอาหารเต็มบ้านแล้วโอเค มาต่อเลยฮะ โอ้โห ดูดิ ตามันดีไปวะเนี่ย อุตส่าห์จะย่องไปตีอีกตัวหนึ่งอีกตัวนึงดันเห็นซะก่อน นี่จะลูกซองงัดหน้าไปดิ เก็บมาเก็บมา ดูฝั่งนี้ดิฝั่งนี้มีสองตัวมีหมาโอเค โอ้โหดู <laughs> จังหวะมันหันมาอะไรวะเนี่ยมันจะฉลาดไปวะเนี่ยฮะ หรือว่ามันเป็นเพราะว่าเลเวลเราสูงเออแต่เมื่อก่อนเนี่ยไม่ใช่ว่าเลเวลเราจะสูงหรือเลเวลจะต่ำเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากขึ้นกว่าเดิมนะแต่แต่พอ patch ใหม่ๆ patch ใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยรู้สึกว่าถ้าเกิดเราปลดที่นู่นได้เลเวลเราสูงขึ้นปุ๊บอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้แบบศัตรูยิ่งโหดขึ้นยิ่งฉลาดกว่าเดิมอะไรอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมผมเห็นในกลุ่มเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มในกลุ่มของ Wasteland เนี่ยเขาก็พูดอย่างนี้กันนะครับว่าเออถ้าเกิดปลดเส้นทางนู้นแล้วทำมานู่นแล้วมันจะทำให้เออเล่นเล่นยากขึ้นเล่นลำบากขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับผม อืมก็จริงก็จริงอะ <laughs> ก็จริงอะแล้วก็ยากจริงอะ ไอ้นี่นี่นี่ไงตัวประกันโอเคเดี๋ยวเราเคลียร์เอ้า โอ้โหตัวประกันมันเปิดก่อนปะ มันเห็นมันเห็นว่าเรามาไงแหละเออเลยช่วยนี่เทกระจายไปดิ ลูกซองงัดไปนี่ หนีไปดิหนีไปหนีไอ้นั่นบักไอ้นั่นบักเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวรอดก่อนไว้เดี๋ยวกูตายเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ทีตัว เก็บปั๊มยาก่อนเดี๋ยวตายนี่ อีหัวหมีไอหัวหมี <laughs> ดูดูไอ้นี่ไอ้นี่บักไอ้นี่บักจะตีเขาไม่ตีเรียบร้อยครับผมโดนหัวหน้าแหกไปเลย นี่นี่มึงต้องเจอกูมึงต้องเจอกูนี่มึงต้องเจอกูนี่ <laughs> นี่อย่างฮาเลยเดินบักเฉย แล้วบักบักตีเขาไม่ให้นะตีเจอเขางัดหน้าไปเลยโอเครับของรางวัล โอ้โหโชคดีไปนึกว่านึกว่าถ้าเกิดตัวประกันตายเนี่ยเราจะได้ไม่ไม่ได้รับของนะเออไม่ไม่ได้ไม่ไม่นั่นวะ มันไม่หักเราอะแต่ถ้าเกิดตัวประกันตายหมดนี่น่าน่าจะไม่ได้ของนะแต่เมื่อกี้รอดสองคนไงเมื่อกี้เห็นรอดไปสองคนอืมไอ้นั่นเสือกเสือกเปรี้ยวไง เมื่อกี้มันวิ่งมากับเพื่อนแล้วนะแต่มันเสือกหันหลังกลับไปตีกับไอ้ตัวตัวใหญ่เว้ย แล้วเสือกไปบักด้วย <laughs> ตายดิครับรออะไร ไปเราไปฟาร์มเราต่อดีกว่า ไม่สนใจแล้วได้ของแล้วเราไม่สนใจครับผม นี่อีกสองตัว เก็บของก่อนไม่ใช่ไม่ใช่คนนี่หว่าผมผิดไม่ไอ้นี่ เป็นซากศพนะผมเป็นตัวกากบาท นึกว่าคน เฮ้ยไม่ใช่ขุดของไม่ใช่ขุดแร่เก็บของเออ เอาตรงนี้ก่อนดีกว่าฝั่งนี้ก่อนไล่เป็นหน้าๆไปครับผมไล่เป็นแถบๆไปโอ้โหเฮ้ยกูไม่ต้อง stealth แล้วมั้งอย่างเงี้ยอืมนี่เลย ดูดิ ทุกคนก็ดูเอาแล้วกันโอ้โหว่ามันลำบากกว่าเดิม จากที่เราจะ stealth ได้คือตอนนี้เรา stealth ไม่ได้แล้วนะเว้ย นี่เออนี่เนี่ยต้องเข้าหลังอย่างเงี้ยถ้าเข้าอย่างเงี้ยคือได้แน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะผม แต่ถ้าเกิดแบบเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะโอ้โห ตาดีเกินนี่ ตาดีเกินไปแล้วตาดีเกินไปแล้วเออแล้วก็จะมีบอทโง่ๆอย่างเงี้ยด้วยมานะ <laughs> วิ่งไปวิ่งมาอย่างเงี้ย บางครั้งผมก็รอดจากจากเหตุการณ์นี้เหมือนกันนะแบบ มันมากันเยอะแล้วเหมือนกับระบบมันเอ๋อเออ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกเขาเรียกว่า เออเขาเรียกว่าอะไรจำไม่ได้ <laughs> มันไอ้บอทมันเอ๋อมันวิ่งไปวิ่งมามันไม่ตีผมเลยนะวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปมาอยู่งั้นน่ะไปกลับไปกลับ คนอื่นช่วยกันตีแต่เราเราเลยรอดไงถ้าเกิดมันลุมมันทั้งหมดก็ตายห่าพอดี ไอ้ตัวหอกไอ้ตัวหอกต้องยิง ต้องยิง บางทีผมก็ลืมนะลืมสังเกต ค่าคงทนของอาวุธนะฮะบางที บางทีจังหวะชุลมุนชุลเกเงี้ยแบบมันลุมผมอย่างเงี้ยผมก็ไล่ฟันไล่ตีไปจนปืนพังอะปืนพังคามือเลยแล้วก็เอาไม่ได้ก็เอากลับไปซ่อมเลยคือหายไปเลยทีเนี้ย ถามว่าคราฟได้ไหมมันก็คราฟได้แหละแต่ผมว่าการคราฟปืนมันใช้ของเยอะกว่าไงเออถ้าเราเอาไปซ่อมเงี้ยมันก็ใช้ของน้อยกว่า นะครับผมผมก็เลยคิดว่าจะประหยัดปืนนะครับผมจะไม่ใช้ให้มันพังไปเลยแล้วจะเก็บไปซ่อมแต่บางครั้งมันก็เก็บไม่ทันด้วย <laughs> บางครั้งมันก็ไม่ให้ดูเว้ยแบบยิงไปยิงมายิงแล้วหนีไปด้วยยิงแล้วหนีไปด้วยเงี้ยปืนก็พังไปเลย โคตรเซ็งเลย แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม วิ่งไปไหนอะนี่ กำลังจะฟ้องเพื่อนเลย กำลังจะวิ่งไปฟ้องเพื่อน ต้องยิงให้มันหันกลับมา ไม่งั้นยกขโยงมาอีก เออเปิดกล่องนี้ก่อน โอ้โหเห็นปะเนี่ยเราอยู่อีกฟากหนึ่งของกำแพงหินนะเว้ยอยู่อีกฟากหนึ่งของกำแพงอ่ะมันยังเสือกเห็นอีกอ่ะมันดมกลิ่นปะเนี่ย มันได้กลิ่นเหรอ อันนี้สี่ร้อยทีเดียวตายโอเค อีกฝั่งหนึ่งเป็นอะไรเป็นหมาโอ้โห มันคงได้กลิ่นแล้วเนาะ เอ้ยแต่แต่มันก็ยังดีนะมันมันมันก็ยังดีตรงที่ว่ามันไม่มีกลิ่นตัวเหมือนไอเนี่ยเหมือน Last Day ใช่ Last Day ป่าวะเออถ้าจำไม่ผิดชื่อเกม Last Day นะ ที่มันแบบจะมีกลิ่นตัวขึ้นมาด้วยอะ ถ้ามีกลิ่นตัวชึบซอมบี้อยู่ห่างแค่ไหนมันก็ได้กลิ่นอย่างเงี้ยก็ตายหาเลยอย่างนั้นน่ะไม่ได้เลย แต่โชคดีหน่อยอันนี้ไม่ต้องมีอาบน้ำไม่ต้องมีกลิ่นตัวนะฮะ สบายสบาย ได้ที่ขุดอีกแล้ว โอเคไปดูฝั่งนี้ก่อนได้เป็นแถบๆไป ฝั่งนี้มีอะไรไหมเอ่ย โอ้โหมีไอชุดหมีกับ กับลูกน้องโง่อีกหนึ่งตัว นี่ชอบชุดหมีอยู่น่ารักดี อ้าวชิบหาย ดาบพังก็เพิ่งพูดอยู่แบบแมปโอ้โหเอ้ย โอ้โหดาบ ดาบ damage สามร้อยอ่ะโอ้โห ตอนนี้ผมก็เหลืออยู่กี่เล่มตอนนี้เหลืออยู่สองเล่มมั้งที่จริงมีสามเล่มผมทำภารกิจได้ไงทำภารกิจได้แล้วก็เก็บสะสมไว้แล้วแบบไปฟาร์มที่อื่นอย่างเงี้ยมันก็มีดาบ drop ด้วยแบบอีเวนต์รถไฟอะไรพวกเนี้ยมันมีที่มันฟาร์มยากๆอ่ะแล้วมันมี drop แบบผมก็อุตส่าห์เก็บไว้ซ่อมแล้วก็ไปฟาร์มที่อื่นเว้ย เมื่อกี้ลืมดูเพลินไปหน่อยครับผม เออไม่เป็นไร เดี๋ยว เดี๋ยวหาใหม่ก็ได้วะ นี่งัดหน้าไงคนยิ่งอารมณ์ไม่ดีอยู่ไปไกลเลย ดาบกูเพิ่งพังไปเมื่อกี้ ดาบกูเพิ่งพังไปตอนนี้เหลือแค่ปืนแล้ว เหลือแค่ปืนอย่างเดียวแล้วทีนี้ บางทีผมก็รู้สึกเสียดาย damage นะแบบ มันเหลืออีกแค่เก้าสิบ damage อะเออเราก็ควรจะใช้อาวุธที่มันแบบ damage หนึ่งร้อยอย่างเงี้ยเพื่อไปตีใช่ไหมจะได้ไม่ต้องเปลืองค่าคงทนของอาวุธไง เออแต่ถ้าทำอย่างนั้นมันก็มันก็เหนื่อยหน่อยอะเออมันต้องแบบใช้ step เยอะหน่อยแล้วก็ พกของมาเยอะกว่านี้หน่อยอะไรเงี้ยแต่ก็ ช่างมันแล้วกัน เอาความสบายไว้ก่อนนะครับผม โอเค น่าจะหมดแล้วเดี๋ยวผม ฟาร์มแรกเลยแล้วกันฮะ โอเคครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วนี่ก็เป็นแร่ที่ผมได้มานะครับผมก็จะมีเหล็กแล้วก็หินแกรนิตใช่ป่ะเออหินแกรนิตแล้วก็เหล็กแล้วก็หินบะซอลนะครับผมที่จริงมันมีหินทรายแล้วนะแต่ผมไม่เก็บนะครับผมขี้เกียจแล้วก็มีไม้เมเปิลด้วยแล้วก็มี เนี่ยตามนี้เลยนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมถ้าใครดูคลิปไปถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมใครมีอะไรแนะนำก็แนะนำกันมาได้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายขอบคุณมากครับ